โอเคคุณผู้ชมฮะมาGTA ก็เล่นไม่ได้ มาเรามาเล่น Fall Guys กันดีกว่าฮะคุณผู้ชม อันนี้เป็น part ที่6ละหมายถึงว่า <laughs> ครั้งที่6แล้วที่ผมไลฟ์นะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดู เขาเรียกอะไร ขอแชร์ไปยังกลุ่มนิดนึงฮะคุณผู้ชม บือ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  อึ๊บ มา พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ไป นะฮะคุณผู้ชมโอเคเสียงมาใช้ได้ไปเลยฮะ เมื่อกี้ stream GTA เราไม่เล่นไม่ได้เราเล่นอันนี้ดีกว่า Fall Guys ฮะ มาไม่ได้ stream นานละ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมทุกท่านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ขอดาวด้วยนะครับผมขอบคุณมาก หา looking for player หานาน อายุ to return to main menu โอเคไป เอาใหม่ฮะเราจะ มันไม่ขึ้นตัวเลขอ่ะมันหาช้าก็เลยแบบ อยากหาเร็วๆอะไรอย่างงี้ ตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อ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  รอไป กว่าจะมา2 ปีผ่านไปครับ <laughs> มาแล้ว54 60 เฮ้ย อ้าวทำไมยังมีคนออกเหรอ มาแล้วไปฮะเต็มตัวเรา ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมนี้ เล่นยังไงนะลืมละ ฟดไฟสุดๆฟดไฟฟดไฟ ไปฮะเราแถวสี่ป่ะเฮ้ย เรา <laughs> เอ้ย เดี๋ยว นี่เป็นไง โอ้โหไม่ได้ว่ะ อะไร อุ้ยมังกร ไปครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยไปด้วย อย่าดัน ประตูเปิดอย่าดิ หัวใคร <laughs> ครับผ่านฮะฉลุยฮะฉลุยเอ้ยจับ เดี๋ยวโอ้โหอย่างนี้ฮะเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวมันดึงคนยังไงวะลืม กดชิปอ่ะ กดซ้ายเดี๋ยว อึ๊บปึ๊บ เอ้ย เอ้ยไป เออเข้าดีกว่า อ๋อในที่สุดก็เข้า <laughs> เกือบไม่ได้เข้าฮะ <sighs> ด่านไหนเนาะ มา ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะผมก็ไม่รู้ว่ามีด่านใหม่หรือด่านอะไรมั่งแล้วก็ไม่รู้ว่าผมยังเล่นไม่ครบด่านเลย เอาไป เล่นยังไงอ่ะ เล่นไม่เป็นว่ะ เราสีฟ้าใช่ไหมแล้วไง ทำอะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวทำอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวไปจับอันนี้ใช่ไหม เฮ้ย ยังไงวะเล่นไม่เป็น เอ้ย
เมื่อกี้ก็ไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเล่นไม่ได้ นี่อ๋อเอาเชื้อโรคไปใส่คนอื่นเหรอ
เดี๋ยวจัดรายการเสร็จตอน5 โมง พักผ่อน
ไปไหนเอาเชื้อโรคใส่คนอื่นใช่ไหม เออ เล่นไม่เป็นว่ะ สี่หกสีฟ้า เฮ้ย เล่นยังไงไม่เข้าใจคุณผู้ชมผมไม่เคยเล่นด่านนี้ รู้สึกเราต้องเชื้อโรคไปใส่คนอื่นใช่ไหม หนึ่งเท่าหรือยังไง เออจะ เออ <laughs> อะไร เออเออ ยังไงวะ qualify อ่ะ เข้ารอบอ่ะ สีฟ้าเข้ารอบเหรอ ใช่เหรอ อ้าวเข้ารอบว่ะเล่นยังไงก็ไม่รู้เข้ามั่วเฉยเลย ขายเอ็มได้แล้วเหรอ
ใช่ ตั้งขายไว้ ตั้งขายในเกมด้วย แล้วก็โพสต์ขายด้วย แต่โพสต์ขายไม่มีคนซื้อ ไม่มีเครดิตอ่ะ ใครจะกล้าซื้อล่ะ
ไม่มีเครดิต
ไม่มีเครดิตเขาก็ไม่กล้า โอนเงินให้
แล้วด่านนี้เล่นไงวะเนี่ย เอ๊ะ ยังไงวะ <laughs> ไม่เคยเล่น เอ้ยขึ้น ยังไง เล่นไม่เป็นครับ เล่นมั่วฮะ เกี่ยวนี่เหรอ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ เฮ้ย สองว่ะ รู้แล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยว อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรแย่งเหรอ แย่งกูเหรอ นี่ไง เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย เอ้ยได้ สี่โอเคเข้าใจแล้วเราต้อง เล่นห่วงฮะเล่นห่วง ขอบใจเพื่อน เพื่อนเขียนมาให้ขอบใจเพื่อนเหลืออีกอันนึง มา เอ้ยอย่าขวางอย่าขวาง โอ้ยมันได้ไป วิ่งเร็วๆยังไงวะ เอ้ยอะไรอะไรอะไรเดินตามทำไม เอ้ย yes ชนะ เป็นไง เล่นบัวชนะเฉยเลย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับทุกท่านเลย Fall Guys ครับ เล่นมั่วฮะเล่นไม่เป็น เข้ามาใน ด่านที่ จะด่านสุดท้ายแล้ว ใช่ไหมนี่กี่ด่านนะ4ด่านนะ อันนี้ด่านอะไรอ่ะ โอ้ยวิ่งไปเอามงกุฎอู้ สบายไปฮะลุย มงกุฎเหรออุ้ยแถวแรกครับ วิ่งเลย ไป เฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วกว่า อย่าดึง อย่าดึง อย่านะเฟ้ย เอ้ย อุ้ยเฉียดเฉียด อุ้ย ไปว่ะ ไปว่ะอุ้ย อุ้ย ไปว่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันมีคนชนะ ได้เข้ามา ด่านสุดท้าย สบาย นายทำอะไร
พัก
ทำอะไรนะ
พัก
พัก
เพิ่งจัดรายการเสร็จ
ทำไมนายชอบชัก
พัก
มีอะไรให้ซื้อไหมไหนดูสิ เสื้อผ้าเหรอ มีตัง 2,000 ว่ะ ปึ๊บ สี ปึ๊บ โอ้โหยังซื้ออะไรไม่ได้เลยว่ะ ไอ้พวกนั้นใช้มงกุฎอ๋อโอเค อะไรนี่อะไร 8,000 โอ้มีอยู่ 2,900 ไม่ต้องเล่นบ่อยๆสินะไปฮะ จัดไปต่อ
ไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวผมดูคลิปรอ
อะไรเช็คปลอม อ๋อชาบู มาฮะมา ไม่เคยได้ที่หนึ่งแต่ก็ใกล้เคียงอยู่ ด่านอะไรอ่ะ ไหน แถวไหนวะอุ้ยแถวสองป่ะจัด ด่านอะไรวะไม่เคยเล่นอ๋อโอเคสเต็ปคือโดนใบมีดสินะ เอ้ย เฮ้ยมีรูมีรู โอ้อย่างนี้ระดับเทพอือหือ เฮ้ยใครใช้ skill อย่า อย่าโอ้โหโคตรเก่งเออจับ อ๋อเกิดใหม่โอเค เอ้ย โดนเบียดไอ้ เฮ้ยมันมีคนไปแล้ว เฮ้ยอย่าดัน อย่าดัน ปุ๊บ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย ยังไงวะ เอ้ยโคตรเร็วอ่ะเป็นไงล่ะ เอา40คนครับไป ทางที่ตกจับ ทางที่ตกจับโอ้โหตกรู ไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเอ้ยเดี๋ยว ทางที่จะบอกว่าทางที่ตรงที่สุดคือทางที่ตรงที่สุด เออไปเดี๋ยวอย่าดันดิเฮ้ย เอาไปจะ เออ โอ้ยไม่น่าจะรอดไปด่านนี้ยากว่ะ เดี๋ยวผลักมันไปเลย แต่เราต้องรอสเต็ปอุ้ยจุกจุกเดี๋ยว ไป โอ้ย จะ โอ้โหยากว่ะ จะ ไอ้ เอ้ย ล็อกหลบตรงกลางโอ้โหรู้แล้วรู้แล้วรู้เคล็ดลับ ทำไมต้องเรา รับถึงต้องรอกระตุกลิ้นนะ เฮ้ย26คนแล้วไป เฮ้ยจ้า เจอคุย <laughs> อะไรจะจับดิ นาย จะเข็นฉันเหรออะ มีใครมาไหม อ้าว <laughs> ไป35เข้าก่อน เข้ารอบฮะเข้ารอบ เอ้ยเดี๋ยว ด่านนี้เฮ้ยมีรูอย่าดึงดิ ไอ้ <laughs> เอ้ยตก เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยอย่า อย่า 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 อย่าอย่า โอ้ย ตกจนได้ แพ้ ไหนลองดูจบเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเล่นพอเป็นกระแสขำๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระต่อก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะฮะว่าเดี๋ยวดูว่าเราจะเล่นเกมอะไร ก็เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากฮะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ